อ่าเนี่ยอันนี้เสร็จแล้วเราก็นำนำนำมาประกอบเป็นพื้นอย่างเงี้ยนะ ประกอบเป็นเป็นเป็นโครงโครงสร้างพื้นก่อน ในการประกอบชิ้นงานนะครับอันนี้ก็ใส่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 ไปได้เลยครับ อ่าเสร็จแล้วก็ค่อยๆใส่ใส่ไปฝั่งไหนก็ได้ครับผมถ้าเราจะอ่าเราไล่ให้เราไล่มาทีละฝั่งนะเราใส่พร้อมกันมันจะใส่ใส่ไม่ได้หรอกครับ เสร็จแล้วเรายังยังไม่ต้องยิงนะครับประกอบชิ้นนี้เสร็จปุ๊บให้เราเอาเอาเอาไม้ใหญ่ขึ้นมาอีกตัวตัวนี้ใส่ข้างตัวใส่ ใส่ข้างหน้าหรือใส่ข้างหลังก็ได้เนาะ ที่เราจะประกอบชิ้นงานนะเราให้เราเอาเอานี้วางก่อนนะครับ วางเอาวางวางใกล้ๆคู่กันนี่แหละเสร็จแล้วก็อันนี้มาวางอีกตัวหนึ่ง อืออ่า แล้วก็เอาตัวสั้นมาสองตัวครับที่จะทะลุแล้ว สองตัวอ่า เดี๋ยวจะทะลุแล้วเราจะใช้ตัวทะลุอย่างเงี้ยครับผมเอาสอดเอาสอดไว้ไว้ไว้ตรงข้างล่างอย่างเงี้ยนะครับ เราจะใช้รูให้ให้รูมันตรงกัน เสร็จแล้วให้เราใช้ตัวยาวอีกตัวตัวยาวเอารูเอารูให้มันตรงกันอย่างเงี้ยนะ อ่าใกล้เคียงเนี่ยให้เราให้รูมันตรงกันอย่างเงี้ยครับมันจะมีรูตรงกัน เสร็จแล้วให้เรายกฝั่งนี้ขึ้นพร้อมกันครับฝั่งนี้ครับยกตัวตัวสั้นตัวสั้นแล้วก็เอาไม้นี้ใส่อีกครับ อ่าตัวนี้ก็เหมือนกัน ยกขึ้นมาอีกครับ อ่า แล้วก็เดี๋ยวนะดูทรงไหนมันถ้ามันคดเราก็เอาเอาออกข้างนอกก็แล้วกัน จะได้สวยๆหน่อย ดูทรงรูปแบบอ่าอย่างนี้น่าน่าจะโอเคกว่าเนาะ อ่าแล้วเสร็จแล้วก็ใส่ตัวใส่ตัวสั้นอีกตัวหนึ่งครับผม อันนี้ถ้าถ้าเป็นไม้ใหญ่เราเราใส่แค่นี้ก็พอแล้วนะแต่อันนี้กรณีที่ไม้เล็กเราให้เราใส่ใส่ตรงพื้นอันนี้ขออีกอันหนึ่งครับมาให้มามาฝั่งผม อ่า อันนี้เราก็ให้เราสมมติว่าถ้าเราเอาฝั่งนี้ไปข้างหน้านะให้เราเอาข้อไปข้างหน้าตลอดเวลานะครับ เสร็จแล้วเราก็ยกขึ้นอย่างเงี้ยครับผม ยกขึ้นมา อึ๊บ นี่ประกอบเป็นชิ้นงานนี้ขึ้นมาเลยครับ อ่าแล้วลักษณะหน้าตาชิ้นงานก็จะออกมาประมาณนี้ ในการประกอบชิ้นงาน เสร็จแล้วให้เราใช้เสาอย่างนี้ครับเสาที่ว่าตัดไว้แต่แต่เมื่อแต่เมื่อคลิปก่อนเนาะที่ที่มันจะมียาวกับสั้นนะครับ ให้เราใช้ตัวสั้นเอาไว้ข้างหลังคู่หลังนี่นะครับ อ่าเอาตัวสั้นไว้คู่หลัง แล้วตัวยาวก็เอาไว้ตรงคู่หน้าอย่างเงี้ยนะครับ อ่าเสร็จแล้วให้เราใส่ที่ใส่ตรงตรงมุมไหนก็ได้ตรงมุมใดมุมหนึ่งก่อนเนาะถ้าอย่างกรณีอย่างเงี้ยไม้ตัวเนี้ยมันมันจะค่อนข้างจะเข้ายาก อ่ามันรู้ว่าจะสอดถึงได้แค่ไหนอย่างเงี้ยนะ บางครั้งมันใส่สุดสุดสุดขึ้นมาเลย อ่าให้ให้พี่ๆเขา นำถ้าเราเราได้ได้รูปทรงอย่างนี้เสร็จละเราวัดที่ว่ามันพอดีแล้วหาไม้ที่มันพอดี อ่าโคนโคนโคนมันใหญ่ป่ะพี่ติ๊ โคนโคนตัวนั้นใหญ่ไหม ไม่ได้ไม่ใช่ว่าแต่ตัวนี้ใหญ่เกินไปป่ะ
ได้ได้
ได้เนาะ อ่าให้เราใส่ใส่ใส่เข้าไปเลยครับ ใส่ให้ทะลุถึงข้างล่างเลยครับ แล้วค่อยๆไล่มามาทีละอันอย่างเงี้ยครับ เป็นการที่เสียบไม้เนาะ เสียบไปตรงด้านไหนก่อนก็ได้เราเสียบไปเลย เอาให้เขาโผล่มาให้ให้เห็นเอาเราเสร็จแล้วให้เอาเอาเอาไม้รองไว้ เสร็จแล้วให้เราเอาไม้รองนี้นะอึ๊บนี่ เสียบให้ไม้ทะลุลงไปข้างล่างเลย เนี่ยครับ ในการที่เราจะล็อกล็อกล็อกไม้ไผ่เอาให้เอาให้มันเป็นเป็นเซตอย่างอย่างนี้ขึ้นมาเนาะ นี่นะครับผมเสร็จแล้วก็มาทำข้างข้างหน้าต่ออีกครับข้างหน้าก็ก็ก็เหมือนกันอย่างกับกรณีข้างหน้าเนี้ย ไม้ไผ่เราเราต้องดูก่อนว่า บางครั้งเนี่ยเราให้เราวัดตอนนี้ก่อนนะสมมติว่าให้เราวัดเก้าอี้มาอยู่ที่ประมาณสักสี่สิบห้าเซน อ่าตัวข้างหน้านี่นะ อ่า ขอตลับเมตรนิดนึง เมื่อกี้ลืมที่จริงออกก่อนได้ไหม เราวัดสี่สิบห้าเซนก่อนให้พี่เขาดูก่อนเนาะ ขอโทษครับลืมลืมผมข้ามขั้นตอนไปหน่อยนึง อ่าให้เราวัดสี่สิบห้าเซนอย่างนี้นะว่าทำไมวัดสี่สิบห้าเซนเพราะว่าเก้าอี้ตัวนี้ผมต้องการความ ความสูงแค่แค่สี่สี่สิบห้าเซนเอง อ่าสี่สิบห้า เนี่ยครับผมเรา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 ก็จะวัดพื้นให้ได้สี่สี่สี่สิบห้าเซนเอาให้เท่ากันอย่างเงี้ยเนาะ เสร็จแล้วเราก็นำนำไปประกอบต่อเหมือนเดิมครับผม อ่าให้พี่เขามามาดูตรงตรงนี้อีกอันหนึ่งนะครับถ้าสมมติว่าเสาอย่างเงี้ยเนาะ ถ้าเสาตัวนี้มันเวลาเราต้องเอามาเสียบก่อนนะครับ บางครั้งมันเข้าไม่ได้อย่างเงี้ยนะ ถ้าเข้าไม่ได้เราเราไม่ต้องฝืนให้เราขัดแต่งอีกนิดหนึ่งขัดให้ให้ออกให้เยอะๆหน่อยนะครับ ขัดให้เราขัดตรงตรงข้อเขาอย่างเงี้ย มันเข้าไม่สุดต้องเอาเข้าให้สุดเลยนะถ้างั้นมันจะเวลาเราฝืนต่อเข้าไปเนี่ยมันจะฝืนมันมันไม่ตอกยากนะครับผม โอเคอันนี้เดี๋ยวพี่เขาติดตามดูอีกคลิปหนึ่งว่าเดี๋ยวเราต้องมาขัดอย่างเงี้ยครับ เอามาขัดขัดขัดให้ลงนิดหน่อยๆก่อนอย่างเงี้ยครับผม